ดูทำไมไม่ได้เล่นเหมือนกันทุกตา กูว่าตอนนี้ คง
ที่เรามองกลับมาหน่อยดิเห็นใครปะ
แต่แป๊บนึง
ขวามาวะ
ขอพี่วิ่ง
พี่ไม่เห็นนะเพิ่มพี่เห็นเองคนเดียวเลย
เออใช่
แต่ไมต้าสี่คนแย่ออกมาเอารถตรงป้อมมาตัวเดียวเพิ่ม แค่นั้นเลย
ได้รถชิปละ
หัวสะพานมีคนนึงว่ะตี้ไหนน่ะ น่าเป็นตี้อินฟินนะ ลงหมู่บ้านนี้เลยอะแถวๆเนี้ย
เออใช่มันไม่ถึงใช่มันไม่ถึงมันไม่ ปีนมาลงโลโวอ่ะ
อินฟินมันลงไปอย่างนี้เลยอะเมื่อกี้เห็นอะ
แต่มีม้าสองมันเด้ากลับมาจากหัวสะพานอะ
บินลงไปอะ แต่จะเห็นบินไปเยอะอยู่แต่ไม่ชัวร์ว่าครบสี่ป่ะ
อาจจะวงล่างก็ได้นะ วงซ้าย
เจออยู่ใช่ไหม
ใช่
ชนเลย
ปืนมันเพิ่งถึงบ้านเลยเฮียเพิ่งรถแม่ง
พี่ว่าเขาน่าจะขยับเข้าไปเล่นเวเขาแหละ
ดรอกไกล
ไม่น่าเล่นเวเรา
เขาเล่นเวโกดังเขาเหรอมั้ง
ตายหนึ่งนะไอ้นี่ตาย
ขี่ทุกรอบเลยวะ
ใครวะ สามละ
เออ ใครตายสามนะไอทีม เออใช่
ฟัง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 เราจะเล่นอย่างนี้
ไอ้ตี้เนี้ย
ไอเนี่ยอยู่สองบ้านมาร์กหนึ่งอ่ะเราจะไม่ทิ้ง เดี๋ยวพี่ไปเล่นไอ้นี่ให้ เดี๋ยวพี่ไปเล่นไอ้โหลให้ น้องเพิ่มเล่นอยู่นี่ก็ได้เพิ่ม
เราก็เริ่มที่บ้านสี่ก่อนเพื่อไล่ก่อนถูกไหมเผื่อว่ามีคน
เล่นเพื่อนหนีนะเพิ่มครับ
เอายัง บ้านสี่อ่ะ
เกาะเลยว่ะไอ้เหี้ย
ต้องไปไล่อ่ะ
ไม่มึงก็ฟาร์มก่อนดิมัน
สักสองไหมเพราะว่าไงมันโซนเราอยู่แล้วปะ
มึงฟาร์มเลย มึงฟาร์มเอาให้มีปืนเลยบีแล้วค่อยมึงค่อยไปไล่มันทีหลังเว้ยยังไงมันก็อยู่นั่นแหละถ้ามันยังอยู่นะ
เตรียมไฟมาแล้ว option กูพร้อม
มึงฟาร์มให้แบบมีของแบบมีปืนเคาะมีอะไรเลยหรือมึงมีหมดแล้ว โอเค
ขาดปากปืนอะของพี่
มึงรวยนี่เองก็ว่ารีบไปจัง
นี่กับ M4 อ่ะ
จุดกูรวยอะ
โปมีบ้านพี่แต่ว่ามาหรือเปล่า โอ้ ขาปรับปืนฟังหน่อย
ขาดกิฟอะพี่อะ
ให้อยู่คลิปแท่ง
แจ๋ว
พี่ออกไปรอบ้านไฮรูตรงนี้ฟาร์มสักหลังหนึ่งน่าจะไปได้เลยสักนาทีครึ่งไหม
ได้ครับ ฟาร์มไม่ให้รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคเรามีปืนเคาะอะเรามีปืนเคาะเรามีคูณสัก4อะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าก็นั่นแหละก็ออกมาได้
โอ้ ดังนั้นตอนนี้ล้นแล้วคูณสอง
ใครที่พร้อมก็ออกมาก่อนทั้ง2คนยังไงก็ไล่ได้อยู่2คนอะ2-3 คนอะได้ไหว เดี๋ยวพี่ไปดูให้
กูฟาร์มไฮรูกูน่าจะไปได้เลยอะแค่หลังเดียวน่าจะพอละทีเนี้ย
ออกแล้ว
พี่ขายแค่กิฟแท่งละ
ไปเดท3ยาน้ำ27
เออแสดงว่าอินฟินแม่งวนกลับมาข้างหน้าตัวหนึ่งว่ะเนี่ยมันไปฉกไปตัวหนึ่งอะ
ไม่เป็นไรอะพี่ไม่มีปืนคอนะหาไม่เจอว่ะแต่ไม่เป็นไรอะ ได้
มาฟาร์มบ้าน4ก็ได้มาฟาร์มบ้าน 4ต่อ
ใช่ใช่เดี๋ยวไปค่อยไปลองไปดูแถวตรงนั้นนะ
เป็นไงบ้างเป็ด
ยังเคลียร์อยู่ ไม่เห็นรถจอดด้วยซ้ำ
ไล่แค่2 คันก็พอปะ
เออ
พี่กินกับผมปื้มอยู่นี่ใช่ปะล่ะ
ใช่
ปื้มอยู่บนเขาใช่ไหม
ใช่
เอารถไป
พี่กินมาพี่กิน
เออลงมาละลงมาละ
คือพี่เกมไม่ได้ฟาร์มบ้านระเบียงใช่ปะ
ไม่ได้ฟาร์มอะไรเลย ฟาร์มหลังเดียวเลย
ปื้มไม่จำเป็นต้องมาอยู่ตรง mark หนึ่งพี่ก็ได้นะแต่คือให้อยู่
ใช่พี่
อยู่บริเวณเนี่ย
เดี๋ยวปั๊บพี่
เดี๋ยวพอเคลียร์
เราจะมาสตาร์ทจากตรงเป็ดพี่
เดี๋ยว
เออ
พอเคลียร์บ้านเสร็จอะส่งไปกับพี่2คนนะ
พร้อม
ไปกับพี่อีกคนนึง
ทิ้งพี่ไว้ทิ้งพี่ไว้บ้านสี่ก็ได้
แล้วเดี๋ยวไป mark หนึ่งกับพี่ก่อนแล้วค่อยกลับมากัก
ตอนเขาอยู่เงียบไหมเนี่ยเป็ด
มึงบี
บ้านเปิด ตามสเต็ป
มีถังน้ำมันนะตรงเนี้ย
เกียร์พี่ชั้นหนึ่ง
รออยู่มา
ตรงนี้มีเบอร์รี่นะ
อะขายแค่ปืนเคาะ แล้วก็ไปมั้ง
มีคา
น่าจะรีบออกแหละ
เออ แต่ทำเป็นเล่นนะไอ้ที่ออกของมึงเนี่ยแม่งฟาร์มสี่หลังเลยนะไอ้สัตว์
ไม่สองหลังเปล่า
หลังพี่ไม่ได้ฟาร์ม
สามหลังเลยนี่หว่า
เออฟาร์มเยอะอยู่นะไอ้เหี้ย
ฟาร์มหลังนั้นแล้วหลังที่มึงเข้าน่ะฟาร์มไปแล้ว
หลังเนี้ยนะ
เออฟาร์มแล้วประตูชั้นสองเปิด ฟาร์มสามหลังเลย
เรื่องอยู่นะกูบอกก่อนกิฟแท่งอยู่นี่เป็ด
เออฟาร์มเยอะอยู่
ฟาร์มรวยอะ
เอขึ้นมาแล้ว ไฮไลท์ บ้านหมาเหมือนเดิม
มีไหม
เออกูรอมึงอยู่เนี่ย
กูไป save รถ
กูต้องยิงเอก่อนทำให้เขารู้เราเยอะก่อน
เจ็บเจ็บละ
เออไว้แบบนี้ก่อนเพราะว่าไอ้เหี้ยปื้มยังไงก็อยู่เขานั่นอยู่แล้ว
ไม่รู้ว่ะ QC เหรอวะ
อะไรวะปื้ม
เอาแค่เนินนี้ก่อนไหมเป็ดเนินหน้ากูเนี่ย
มาสามเหมือนเป็น QC
เออ
QC มาไวมั้ง ที่คันหนึ่งมอไซค์อีก
เออระวังนะมึง
ปกติเขาเล่นเนียนอยู่แล้วอะเป็ด
เออ
ขึ้นไปนี่วะ คน
เอาไงเป็ด
เป็น QC อยู่วะ
คิดว่าไง
คือยังไงกูว่า EA เขาไม่เล่นแบบอย่างนี้หรอกเว้ยเข้าใจใช่ปะ
เออเข้าใจเขาน่าจะเล่นแบบรอหลุมอะ
ไปจอดตรงนี้จอดตรงนี้จอดมาสาม
อย่างเงี้ยใช่
เออ
มาสามสี่ตัวเลยพี่เป็ด
งั้นกูประขับลงไปกับมึงเลยนะ
รู้เรื่อง
เออไม่
ก็พี่คืออ๋อ
แต่เดี๋ยวมึงต้องกลับแต่มึงต้อง
อยู่นู่นนี่วะ
ใช่ใช่กูเข้าใจกูเข้าใจกูแค่แบบมาให้แบบเผื่อแม่งอยู่ไง
กลับเออ
ได้รู้ว่าเรามาสองคัน
คือเราเล่นตามข้อมูลไปเลยเฮียข้อมูลเก่าอ่ะ
เฮ้ยพวกมันมูฟลายนี้กันแล้วนะ ตีหนึ่ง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 
เป็ดไปนะ
หลบไปเฮ้ย
เออบีไปบีไปบีไป
ไปซ้ายแล้ว
มันจะมองกูให้กูสู้ใช่ไหมถ้ามันมอง
สู้สู้สู้
สู้ดิ เพื่อนเติม
เข้าหลุมเมเปิลแล้วเข้าหลุมเมเปิลแล้วพี่
เฮ้ย เห็นแล้วไอ้เหี้ยตรงหลุมไม่ค่อยสองคันเลยตรงนี้
ของแม่งอยู่ในหลุมมันเต็มเลยเฮีย
เห็นอยู่เป็ดขึ้นมาเนินเขายิงยางให้หน่อยเป็ด
หลบแล้ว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 
เออ
ขึ้นมาแค่เนินอะ
พี่เซฟบอลไปละ
เห็นละ
ทำให้เพิ่ม
รถมันจะกระจาย มันจะเข้าบ้านนี้
เฮ้ย
หัวแตกเมื่อกี้หัวแตกเมื่อกี้หัวแตก
เฮ้ยเมื่อกี้ยางแตก
ผมยิงหัวแตกไป
เฮ้ยแล้วยางแตกด้วยน่ะฆ่าได้น่ะ
เข้าหลุมตัวหนึ่ง
มองไม่เห็นว่ะเฮีย
มองไม่เห็นเหมือนกัน
ไม่เห็นเหมือนกันอาจจะหลุมอยู่นี่หลุมอยู่นี่มาโคเมื่อกี้ขึ้นมามอง
เหลืออยู่ตัวหนึ่งอ่ะ
ดูเหมือนแล้วตัวเดียว
เออ
มันเหลือตัวเดียวเลยป่ะมันลงมาสองเลยใช่ป่ะ
หลุมตัวเดียว
เฮ้ยบีมึงคอมโบกับปื้มฆ่ามันได้นะเว้ย
ในมุมผมยังไม่สวย
อะไรหรอ
เจ็บเจ็บเจ็บ
มันเข้าบ้านไปกี่ตัว
เข้าหมดแล้ว
สองตัวแน่ๆ
พี่ว่าเข้าหมดแล้วพี่ว่าเข้าหมดแล้ว
สองตัวแน่ๆ อาจจะเหลือสองสองป่ะ
อ๋อเหลือสองสองเหลือสองสอง
ไม่หมดเดี๋ยวเข้าไม่หมดวะ
โอเค
เฮ้ยไอ้เหี้ยรถตี้ใหม่มาขวาผมต้องไปละ
ปึ๊บปึ๊บ โอเคโอเค
เองจะมายังไงอ่ะคิดยังลาย
ทีแล้วพี่แล้วพี่แล้วพี่แล้ว ทางเดิมเลยทางเนี้ยมาอีกแล้วตีหนึ่งมีได้ยินเสียงรถ
โอเคเอาไปปื้มถอยแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ผม
ใช่
งั้นปื้มคือปื้มมารวมกับพี่แล้วกันทั้งนั้นอ่ะ
ถอยมาแล้ว ไอ้บนไอ้บ้านหลงมันไม่มีคนอยู่ใช่ป่ะพี่เป็ด
ไม่มีไม่มี
ใช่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 
ผมขี่ขึ้นไม่ให้ผมขี่ขึ้นไม่ให้ผมไม่รวมบ้านเดี๋ยว
เออเองมาเองกลับมารวมกับพี่
ใช่ใช่ใช่
สองโดนไปนัดหนึ่ง
ระวังเจ็บมันอาจจะเอาเลย
เออ
ปื้มพี่เล่นอยู่ในรูนี้นะ
ได้พี่ได้ได้ได้เป็นบ้านดิมให้
คือถ้า EA เขาเล่นแย่จริงๆอ่ะกูว่าเขาไม่อยู่โหลปื้มหรอกเขาจะอยู่โหลนี้ไว้ โหลหน้า
เดี๋ยวว่าไอ้เหี้ยใคร ถ้าเป็น AA สมกักแน่เลยบักกี้คันเดียว
ทั้งสามใช่ใช่สามเอแหละ ถ้าเจอปืนเคาะเป็นมินิหรืออะไรอ่ะบอกพี่ด้วยนะเพิ่มแม็กอ่ะ ไม่ใช้เคสอยู่
ตามเลยถ้าเจอเดี๋ยวบอก แต่บ้านผมมีคูณ6นะ
เฮ้ยเอาเลย ขับแมว
เรื่อยไอ้เหี้ยบ้านน่ะ
แต่มันก็โดนหลังเข้าพี่บนหลุมอ่ะ
แต่ว่า ในตัวผมว่ามีอีกอันนะเก็บไว้ให้
บนหลุมมีโอกาสโดนหลังเข้าพี่บ้านหลุมอาจจะมา
การเปิดจุดตลอดเวลา
แต่บนเขานี้มีแล้วน่าเล่นกับบ้านนี้
เอากระสุนทองมาไปบ้านเยอะๆดีกว่า
เดี๋ยวนะคุณหนก
ถ้าคูณ6อีกอันว่าผมเก็บติดตัวไว้อยู่
ได้เอา
รอดูวงนะ
เตรียมโมไปกินติดรถ ไปรวมเพื่อนก่อนนะ
เออ
พวกปั๊มอ่ะได้เลยนะเว้ยพี่เป็ด
ไปเพิ่มไปเราไปนี่ก่อนเพิ่ม ไปโหลหน้าแล้วไปส่องปั๊มกัน
ได้
ถ้าปั๊มไม่มีเราก็เล่นปั๊มจริงๆพี่อยากเล่นบ้านมั้งหนึ่งเฮีย
พี่กินทันปะเนี่ย
มีทันมี
มากูเสือกออกเร็วมากเร็วลืมเลย
รถมุฟตามหลังที่มาติดๆเลย
พี่รีบหักมาทางผมก่อนเรารีบหักมาทางโหลแล้วก่อน
เพิ่มพี่จะขับเลยปื้มไปให้ปื้มส่องให้พี่หน่อย
ไปเลยไปเลย
ปั๊มว่าจะเคลียร์ว่ะผมว่าเคลียร์พี่เป็ดแต่โกดังไม่เห็นนะแต่โกดังไม่เห็น
แล้วบนเขาอ่ะแล้วบนเขาอ่ะ
บ้านกระจกนี้ก็ไม่เห็นเนี่ยไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยเนี่ย
โอเค
เพิ่มหลังเข้าเพิ่ม หลังเข้าที่นึง
มึงก็เหยียบมาดิมึงก็เหยียบมามึงก็เหยียบมา
โอเค ตายผมเหรอ
ตามเป็ดไปตามเป็ดไป
พอข้างหน้ารีบไปพี่เป็ดบ้านสองหลังข้างหน้ารีบไปนะมีกำลังแหวกเข้าไปอ่ะ จะเข้าอ่ะตอนนี้มันขึ้นเขาตรงนี้มาแล้ว
มันจอดห้องน้ำตรงกลางว่ะ มันไม่จอดมันวนอยู่
ขึ้นเขามาสามมาแล้ว
ตามเป็ดมา
มันวนอยู่อย่างเงี้ยมันจะแทงแบบกราฟส้ม
มึงชนเอ้ยมีว่ะมีว่ะมีบ้างหนึ่ง
ผมว่าไม่มีป่ะพี่เป็ด มีเหรอมีเหรอ
โอเค
อยู่นะเออ
ผมกลับปั๊ม
มึงชนเราชนเดี๋ยวกูชนบ้านกระจกที่เหลือชนปั๊มก็ได้
ตามชนด้วยชนด้วยเป็ด
โอเคพี่
เดี๋ยวผมดูปั๊ม
2-2 นะ2-2นะอยู่ปั๊ม2มีโอกาสที่คนจะมุดลายล่างนะเป็ดลายสะพานอ่ะ
เออ เออ
save รถก่อน
ก็มันชนก็ชนกูไงพี่กิน save ให้ผมด้วยได้ปะ
เดี๋ยวกำลัง
พี่กินพอพี่ save เสร็จพี่เล่นเห็ดปะผมว่าผมตรงผมคนเดียวไหวปะ
ได้
รถมา
ตรงไหน
หลังปั๊ม
ที่ไหม
ที่กระดัง
ปล่อยมันปล่อยมันถ้ามาที่กระดังปล่อยมัน
อยู่ได้แค่โกดัง ยางแล้วใช่ปะ พี่ตัดยางไปใช่ปะ
พี่กินมีหน้าปืนป่ะพี่
ตัดไปคันนึงแต่กูเพิ่งคิดว่าให้แม่งมูฟดีกว่าไอ้
อะไรนะเป็ด
หน้าปืนมี
สัตว์เอ้ย
อย่าลืมดูลายล่างพวกพี่ด้วยนะ
เปล่า เออ
พี่บีคุณหกทิ้งข้างใน
หน้าปืนเหรอ
เออตรงนี้มีหน้าปืนอยู่สองอัน
นี้นะ
โอเคเพิ่ม
โอเคเดี๋ยวไปเอาหนึ่ง
หน้าปืนกลอ่ะ เนี่ยตรงพี่เลยอันหนึ่งแน่ๆพี่ขาดเกียร์วะเนี่ยในตรงนี้อันหนึ่ง
ขาเดียวขาเดียวขาเดียว
โอเคโอเค โอ้ยเหี้ยชกกูเฉยสัสกูไม่ใช่แล้วเหี้ยจังหวะนี้
ให้พี่ได้เห็นนะ
เออเล่นเห็ดเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวพี่จะมองฝั่งสะพานไว้ให้
มันออกมาเช็คยาง
พี่กินฟังผมนะจากเห็ดอ่ะพี่เห็นอย่างนี้นะเว้ยเผื่อแบบเออแอบส่องนิดนึงอะไรเงี้ย
พี่ต้องอยู่ชั้นสองไว้
เออเผื่อแบบเผื่อไป เล่นชั้นสองชั้นหนึ่งแล้วแต่เ
เอสวาเป็ด
เฮ้ยขอคนนึงกวาดตะขบดูกราฟส้มไว้
ฮ้ยโอ้โห ไปเลยเฮีย
หน่อยก็ดีนะไอ้ที่มันเป็นขอบผา
เออเดี๋ยวกูดูให้
เออแบบ
มุมนั้นผมดูให้พี่กิน
เพราะบีเนี่ยบีเห็นลายหลังอะเยอะเลย
ชั้นสองใช่ป่ะเอ็ดว่า
ใช่ใช่เฮ้ยเฟอร์รี่ฝั่งนี้เงียบสัตว์ตรงเนี้ย
น่าไปเหมือนกันนะ
เดี๋ยวส่องไว้ก่อนนะเดี๋ยวส่องไว้ก่อนมันก็ไม่ชัวร์
มีโอกาสที่จะมีคนขับเรือหรือว่ายน้ำข้ามจากฝั่งตรงข้าม
อา
ผมไม่ค่อยจบเฟอร์รี่นะ
จจะเต็มที่ตัวเดียวอะไรเงี้ย
มองไม่ค่อยจบเฟอร์รี่แต่แบบเผื่อเราไปพักแล้วค่อยตีจากเฟอร์รี่ออกมา
ก็ ใช่พักและตี
หมายถึงวงหน้าเปิดไม่ใช่วงนี้
ก็อย่าลืมติดรถนะวงจะเปลี่ยนแล้ว อยู่อย่าไกลรถมาก
แต่ไม่ไกลไม่ไกล
แต่เราไม่ได้มุฟเร็วปะ
ไม่ได้ move เร็ว
พี่มองสองทางพี่มองระหว่างบ้านแล้วก็มองสะพานไปด้วย
เออพี่ดูโหลให้พี่ดูโหลให้
เพิ่มถ้าคนมันมาแบบมาอย่างเงี้ยเลยอะมาอย่างนี้เลยอะพี่จะแบบพี่จะไม่ออกไปปาดนะพี่จะยืนนั่งเฉยๆแล้วรอปาดนะ
ไปสะพานจะเงียบอยู่ เฮ้ย นี่อยู่ mark สี่ไปตีด้านล่าง
ยังอยู่เหรอยังมีอยู่เหรอ
ใช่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 ไปขับ mark สี่เนี่ยขับรถอยู่
แล้วมันต้องมีว่าเผื่อเป็นบุรีรัมย์ด้วย
เวลาไม่ครบนะผมเห็นเอ็ดดี้ตาย
เฮ้ยไปดูกูเจาะยางก่อน
เออจอดได้จอดนะ
ทำละ
อย่างเงี้ยโอกาสมันมาสูงจัดเลย
แต่กูว่ามันอาจจะมาเรือก็ได้นะมันอาจจะส่องเฟอร์รี่แล้วมาเรือได้นะมันมีเรือร้อยอยู่แถวๆนี้ใช่ปะล่ะ
ที่หมดเลย
มาสองอ่ะ บนเขาวิ่งเจ้าๆเลย
mark หนึ่งยังเงียบอยู่ mark หนึ่งยังเงียบอยู่
บนเขาตรงนี้เพิ่ม
วงต่อไปจบนี่แน่เว้ยกูว่าเราเข้าดีกว่า mark หนึ่งอะ เข้าเออมันกินวงมากกว่ามันจบบนได้เลยเราค่อยตีจากเฟอร์รี่เข้าไป
เข้าใช่ไหม ไป
mark หนึ่งเต็มที่ตัวเศษตัวเดียวเพราะว่าตอนส่องไปไม่เห็นอะไรเลย
เดี๋ยวเราเข้าสี่เลย
มายัง
เออ
รอแป๊บนึงกูขึ้นมึงขึ้นรถกัน
เพิ่มออกซ้ายมาเพิ่ม ออกซ้ายมาก่อนเพิ่มเดี๋ยวฉบขวาเยอะ บ้านขวาเราไม่เอาอยู่แล้ว
ชนโฮแล้วค่อยขยับ
เข้าใจ
ใหญ่นะเอาบ้านใหญ่นะ
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
ตรงนู้นเหมือนจะมีแล้วป่าวะเหมือนได้ยินเสียง
ทีนี้รู้ว่ามันออกยากไม่ใช่ปะ
บ้านใหญ่สองคนพอ
โอเค
อีกที่เหลือเหยียบไปข้างหน้า
อยากได้บ้านนี้ว่ะ
เก็บหน้ามีใครบ้าง
มาคู
พี่เป็ดพี่ขยับไปข้างหน้าไป
ใช่ใช่ก็ที่กูมาร์ค ใช่พี่เป็นคนเหยียบเอง
โอเค
เป็ดเดินกันก่อนไหมเดี๋ยวค่อยขับรถทีหลัง
ไม่เราเดินอยู่แล้วเราไม่ขับรถ
ไปถึงค่อยเอารถมาไว้ทีหลังอะ
เออ
กูอยู่หลังไว้นะ
เฮ้ยบีได้ยินเปล่า
เออเรามา safe ข้างในอ่ะ
บีไปยึดได้แล้วเดี๋ยวกูเล่นหินให้
ไอ้เพิ่มที่บ้านเก่าเรามีคน ที่เอกรอมาต่อยาวอ่ะโดน
ไปเมืองฝั่งนู้นนะเป็ด
โดนปะ โดน
เออ
โดน
แล้วก็บ้านนี้
ต่อยมามุมพี่เลยเพิ่ม
รอแล้วกันบี กูเจอแล้วบีตรงนี้เลย
แถวบ้านผมเนี่ย
เออได้มุมพี่ก็ได้เหมือนกัน
รถจี๊ปสีเหลืองใครเนี่ย
บ้านกระจก
บ้านสองมีคนใช่ไหมบี
ของพี่
โอเค
บ้านสองมีคนใช่ไหมบี
มา สองใช่เสียงปืนออกมาแถวนั้นเลย
ผมมองมันขาดให้เพิ่ม สอง
เก็บรถแป๊บนะ
เออเก็บเลยเก็บเลย
กูดูหาดอยู่นะ
เสียงเงียบอ่ะมีโอกาสที่มันจะโยกอย่างเงี้ยเป็ดโยกแบบกราฟส้มได้ มันวิ่งคิว
โอ้สะพานมูฟมาแล้ว3 คัน
เนี่ยยิงอยู่เอสมาสองบี
ฟังพี่นะเว้ยถ้าเราสบโอกาสตี mark 2ได้ตีนะเว้ยเพราะเราจะได้ออกจากเมืองได้ง่ายๆหน่อย
พานเจ็บตัวหนึ่ง
เดี๋ยวดูมุมก่อนนะมุมตีไม่ยากนะไอ้เหี้ยแต่ก็ระวังโดนแจมไม่เฉยอะไอ้เหี้ย
พี่ว่าฝั่งตรงข้ามไม่มีแล้วว่ะสะพานอะ
เงียบจังวะ
ฝั่งตรง
ถ้าแม่งเงียบจังวะ
ข้ามไม่รีบพี่ว่าไม่มีละ น่าจะค่ะ
สะพานเจ็บ2 ตัว สะพาน3 ตัวไว้กูกำลังต่อสะพาน
เจ้าแมนเสียนะ MSC อ่ะ
สะพานขึ้นรถสะพานกำลังเดินมาหน้าสะพานตีกันอยู่ตรงนี้
กูรู้สึกว่าตรงนั้นมีแค่สองวะ
รู้เรื่องพี่ บ้าน mark 2เหรอ
เดี๋ยวขอให้ชัวร์อีกทีแล้วกัน ตอนนี้เห็นเสื้อฟ้า
รูดรถเลยพี่กินเตรียมด้วยนะ
เฮ้ยรถ
ไปบ้านสองหลังเลยไปมาหาเราพี่กิน
ไปชนปื้มชนปื้ม
หนึ่งเหลือตัวปะ
ไม่ครบไม่ครบเหลือตัวเดียวแล้วเหลือตัวเดียวไป
ไม่ครบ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 
อยู่นอกให้อยู่นอกให้อยู่นอกให้
ตายแล้ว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 
อย่าเพิ่งไปนะเปิดละ
สวย
อันนี้น่าจะเป็นตัวสะพานหนีมาไอ้เพิ่มแล้วก็จะมีตัวหน้าสะพานอีกที่หนึ่งเอาไว้ที่มาแทนพี่ยิงได้แค่เจ็บเนี่ยเอารถมาแล้ว
เสื้อน้ำเงินแล้วก็เสื้อเหลือง
ไปช้าเลยนะพี่กิน
ได้
ผมเล่นตามวงกับพี่กินนะ
เออ
มีเสื้อน้ำเงินแล้วก็เสื้อเหลืองอะเป็ดอยู่บ้านขวาสองตัวที่เห็นนะตอนเนี้ย เสื้อน้ำเงินแล้วก็เสื้อเหลือง
เดี๋ยว รอดูฟีดแป๊บนึงว่ามันเป็นใคร
รูดรถอีกแล้วนะพี่กินเตรียมด้วยเตรียมด้วย
ใช่รอดูฟีด พี่อยู่ใกล้มึงพี่ช่วยได้เหมือนกัน
เป็ดขอบหาดมันเคลียร์มาแล้วใช่ไหม
เคลียร์มาแล้วเคลียร์มาประมาณ
มอไซค์เพิ่ม
70% นะเพื่อน
บอกมาดูทีนะ
มึงเอาง่ายมึงดูหลังให้กูแล้วตอนเนี้ยกูขอดูข้างหน้านิดนึง
พี่มองฝั่งที่ผ่านขายไปนะเพิ่ม
ฟังนะเว้ยกูอยากไปกูว่าต้องทั้งทำกูอยาก stealth เข้าไปเทียนิดเทียนิดเข้าไปใกล้มันให้มันมากที่สุดอะ รอให้กูเปิดให้แล้วพวกมึงขับรถชนอะเข้าใจปะ
ได้นะเออ
เข้าใจ งั้นรถพี่ standby ไว้แล้ว
บีโอเคบีอยู่หลังไว้นะมึงเดี๋ยว
แต่กูไม่มีรถกูต้องวิ่งเท่านั้นอะ
กู เดี๋ยวกู stealth เข้าไปเอง ตอนนี้กู stealth เข้าเหตุก่อน
มีโอกาสที่จะต้องตีสามบางคนนะเพราะว่ากูอาจจะต้องดูหลังแล้วกูจะต้องวิ่งแล้วช้า
เปิดใจกันอะ
ตอนนี้กูชิดเหตุมาแล้ว
ต้องเห็ดต้องเห็ดเพิ่ม
ผมมองไม่เห็น
พี่ตอบมันอยู่พี่ตอบอยู่พี่รอแม่งนิ่งอยู่
พี่ยิงไปเลย
เนินหน้าเนี้ยกูชิดได้เว้ย
ถ้ามันจะมีเนินแต่มึงดูดีๆว่าเนินเปิดขวาเยอะแค่ไหนเป็ด
อ๋อเดเท
ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิด
อ๋อไม่อินฟินไหม
โฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อยมาโฟกัสฝั่งพี่หน่อย
ว่าไงฟังอยู่
แบบไปช่วยพี่มองหน่อยมาช่วยพี่มองหน่อยตอนพี่เข้าไปเตลอ่ะบีช่วยพี่มองหน่อยบี
บีดูได้นะบีดูได้นะดูชั้นสองอ่ะ
โอเค
ชั้นสองฝั่งขวา
กินกับ
ได้แค่มุมนั้นเลยนะเป็ด
พี่ standby อยู่เป็ด
พี่ถึงละพี่ถึงละพี่ถึงละ
กูว่าตัวเดียวอ่ะ แยกไว้อ่ะ แยกแบบกราฟส้มอ่ะ
เรายังเก็บรถได้อยู่บ้านหรือว่าเก็บรถยากแล้ว
ได้ได้ได้เก็บได้เก็บได้รถ
ได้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 
ได้ใช่ไหม
safe มาก
รถครบเลย พี่มาเอาอีกคันยังได้เลยนะ
เออบีใช่
นั่นแหละดิกูว่ากูต้องขึ้นไปเอาอีกคันหนึ่ง
เนี่ยรถอยู่เนี่ยบีตรงที่เลยสองคันเนี่ยเอาไปเลยเอาคันนึงเอาไปเลย
แต่ตรงผมเนี่ยสองคันเหมือนกัน
กูทิ้งหาดมาแล้วนะเป็ด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกู save ละกู save ละ
เฮ้ยปื้มเห็นต้องวิ่งละ เห็นอยู่นอกโซนหมดเลยปื้มสามตัวปื้ม
โอเค
เขาที่ไม่เห็นนะอินฟินเนี่ยไหมครับอินฟินเหลือสามแล้วก็มาตัดอีกที่นึงไป
อินฟินหมดนี่อินฟินมันหมดเนี่ยมันเหลือตี้ที่ฆ่าอินฟินอ่ะ
อินฟินหมดอินฟินหมด
เหลือแต่ที่ใช่อินฟินอ่ะประมาณสองสามตัวเลย
เดี๋ยวเราจะตีมาแล้วเล่นอย่างนี้ไว้
ใช่
เดี๋ยวตอน
ขับรถปื้ม ชั่วโมง เอาสามตัว สี่ตัวเลยสี่ตัวเต็มสี่ตัวเต็ม
บ้านเลยเดี๋ยวไปเอาบ้านเลยวะ
ชนบ้านชนบ้านชนบ้าน
ไปเอาบ้านใช่ใช่
3A มันน็อกกูตัวหนึ่งพี่ลาดได้ว่ะพี่ไม่อยากลาดว่ะ
เฮ้ยเอ
ขับเอารถนะ
ไอ้บีกูไอ้บีมันน็อกอยู่ตรงเนี้ยบีลาดได้ปะเนี่ย
อันหนึ่งกูหาแจมอยู่
เอน็อกหนึ่ง
มันน็อกอยู่ตรงรถอะเพื่อนเนี่ย
เอน็อกสองว่ะ
เห็นแล้วรถเห็นแล้ว
เออเสื้อแดงอะสวย
เฮ้ยเอน็อกมาเป็ดเอตายนะ
เออไม่เป็นไรมันขอบวงมันขอบวงเพื่อนใจเย็นๆ มันขอบวง
เอเหลือตัวเดียวแล้วเนี่ยกูน็อกอีก
ตายตัวหนึ่งแล้วเออเดี๋ยวรอดูวงก่อน
อันนี้ซ้ำนะนี่ซ้ำนะ
เก็บข้อมูลไว้ก่อนนะ
เก็บข้อมูลไว้
เอ็มคือซ้ำนะเอเหลือตัวเดียวแล้ว
โอเค
โอ้
ตีเลยดีกว่าตีเลยดีกว่า
โอเคได้อันนี้คือให้วิ่งหรือขับรถ
ไม่เป็นไรนะ ขอสามวิขอสามวิ
ได้ วิ่งหรือขับรถเป็ด
ขับรถดีกว่าปะ
ขับรถขับรถขับรถ
ขับรถเป็นทีมเลย
มา
ได้
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ออกพร้อมกันพี่กิน
คือชั้นสองมายิงพี่ไม่ได้แน่ผมอยู่
ไปเลย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงหักรถก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
ไป อ้าวเหี้ยเอ้ย
รออยู่รออยู่รออยู่
ผมรถกูเฮี้ยมาก
พี่บีขี่วนกลับมาผมก็ได้เออ
เนี่ยมาแล้วไป
ไปเนึงไปนึงพี่กินช้าพี่กินช้าพี่บี
ใช่ใช่ใช่ต้องขับรถก่อน
ต้องเอาแล้วปึ๊บพี่เลยมาแล้วแรงแล้วรถพี่อะ
เฮ้ยเฮีย มา
เออไปเลยพี่กิน
เหมือนไม่มีเลยป่ะไอ้เหี้ย
มันหนีไปแล้วโดดเข้าห้องบีโดดเข้าห้องบีได้
นี่เพิ่มนี่เพิ่ม
นะพี่กินเราเข้าประตูก็ได้พี่กินเราเข้าประตูก็ได้เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
มา แค่นึงแค่นึงแค่นึง
กูโดนมันเข่านี่ยิง
เคลียร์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  ประตูประตูเคลียร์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 
สองเลย
กูพี่เล่นตรงนี้ต่อนะเพราะเดี๋ยวไอ้เผื่อไอ้ตอนมันมาชน
เหมือนฟังกูก่อนข้อมูล
เออ
ปากกาส้มเหมือนจะเป็นคุณตี้เลย
พวกมึงหาโอกาสเอาแล้วกัน
เออมาดูนะเพิ่มเรา save ปะวะที่ดูมัน
เอฟนะ
save อยู่โอเค
ถ้าวางไอ้เหี้ยบ้านบนเจาะ ถอยเหลี่ยมนิดนึง
เออถอยเรียกมาดีวะ
ไอ้บ้านข้างๆเราอะเผื่อแม่งชนมาก่อน
ใช่ใช่ใช่
เห็นชุดบาสหมวกสองสีฟ้าตัวหนึ่งแล้ว
เนี่ยยิงมาได้เพิ่ม
เจ็บ
ไปกระจายดูกันหน่อยดูพื้นที่อย่างนี้หน่อยครับดูหลังก่อนเอาชัวร์
ได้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 
เผื่อ
เดี๋ยวบียิงกับมันเองบียิงกับมันเองเดี๋ยวบีนวดกับมันเอง
ไปบีเลยบีเลย
สามเอหมดแล้วเผื่อมีงูเดี๋ยวพี่ฆ่าให้มั้งหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยเป็ดเห็นปะยิงได้แล้วน่ะ
ยิงนี่ยิงเห็นยิงเลย
อยู่บ้านเขียวอยู่บ้านเขียวที่รออยู่เสื้อขาว
สองตัวอย่างต่ำนะบ้านหน้าเราอะ
สโมกสโมก
ตายแล้วป่ะพี่
อ่ะอีกูเหี้ยแล้วนั่นอ่ะ
เออเหมือนตายแล้วอ่ะ
จะตายแล้ว
อ๋อเออว่ะมันคือที่นั้นใช่
ข้างบนเขาคือเดย์อ๋อข้างบนเขาคือเดย์
ใช่บนเขาคือเดย์
ไม่ใช่เดจุดแฟดจุดแฟด
ฟังพี่เราไม่ต้องสนใจข่าวแล้วเราค่อยๆและเลาะไปอย่างนี้เพื่อหาวิธีฆ่าได้ไหม
แป๊บนึงนะพี่มอง
ไปบ้านซ้ายกับ
บีดูข่าวให้หน่อยบีดูเดย์หน่อยบี
บ้านข้างหน้าเนี่ย
ต้องไปเช็คบ้านซ้าย
พี่จะวิ่ง
ปิดเป็ด
ต้อง
ถ้าเดย์ต้อง
ได้
ซ้ายสุดเลยเพิ่มต้องซ้ายสุดเลยเพิ่ม
ออกมา ก็ต้องออกมาข้างบ้านเป็ดอันนึงนะ
พี่จะวิ่ง
ช้าหน่อยเพิ่มเฮ้ยพี่กับเพิ่มมาเช็คฝั่งซ้ายนะ
เดี๋ยวพี่ตามไปพี่รอบีมาดูให้พี่ก่อนเดี๋ยวพี่จะวิ่งตามไป
รถจอดบ้านมาสองคันหนึ่ง
เพิ่มเฮ้ยมันเห็นพี่อันนี้จากบ้านระเบียง
วิ่งแล้ววิ่งแล้วกูวิ่งแล้วบี
ไอ้ไม่ใช่บ้านระเบียงบ้านนี้
มันยากมากเลย
ไม่เป็นไรกูรอด
บ้านผมว่ามันที่เหมือนจะที่เดียวกันปะวะไม่รู้อะแม่งจอดรถแบบไม่ safe อะ
ดูไว้ดูไว้เดย์ใช่ไหมข้างบนอะเดย์ใช่ไหมมีโอกาสเขาจะโดนตี
ใช่เด
ไอ้แค่บ้านมาสองอะจอดรถแบบไม่ safe บ้านมาสี่เลย
ถ้าเดโดนตีแล้วก็ช้อนเดนะเข้าใจ
หรอ
ได้
งั้นก็มีโอกาส
ใช่ไหม
โอเคโอเค
ที่เดียวกันใช่ไหมปื้ม
จอดเหมือนที่เดียวกัน
เงียบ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 ฟังเดเหมือนโดนระเบิดอยู่มา standby รถดิ
standby รถดิ
ได้
โอเคได้
เผื่อได้ถ้าเราไปเราจะไปหลุมสองแล้วเราค่อยออกไปไถเขาโอเคไหมเราไปหลุมหน้าก่อนเราค่อยออกไปไถถ้าจะไถอ่ะ
เข้าใจ
เราต้องถอยรถออก
ผมมอง
เฮ้ยเอา
นะเว้ย
รอบตัวให้
ทำรถดิทำรถออกดิ
ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวเช็ครอบตัวให้เดี๋ยวเช็ครอบตัวให้
ถอยดิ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 ถอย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 
เดเขาน็อกไปหนึ่ง
เดโดแล้วเดโดแล้วเดโดแล้ว
พี่ลงมาพี่ลงมา
แต่เขายังไม่น็อกนะรอเขาน็อกก่อนรอเดชื่อขึ้นน็อกเราค่อยไป ไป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 
เดน้องสองเดน้องสอง
ขึ้นรถ
trade อย่างละสองนะเขา
ไปหลุมที่กูบอกไปหลุมที่กูบอก
trade อย่างละสอง
เข้าใจ
เขา trade กันอย่างละสองนะ
เขาเหลือตัวเดียวแล้ว
ใช่
ชาร์เปอร์เหลือตัวเดียวเดย์เหลือสองเหมือนจะเหลือสอง
หลุมล็อกสองมึงใช่ไหมโอเค
เนี่ยเนี่ยหลุมนี้หลุมนี้หลุมนี้
เฮ้ยนั่นไงแตะกันอยู่เลยเมื่อกี้เขานั่งชุบกันอยู่ตรงเนี้ย
เอาวะ
ชาร์เปอร์หมดนะ
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเล่นเล่นเลยเล่นเลย
เดย์เหลือสองเดย์เหลือสองเดย์เหลือสอง
เล่นเลยเล่นเลย
ค่อยๆนะพี่สวยสวยสวย ตรงกลางตรงกลางพี่เป็ดตรงกลาง
เห็นแล้ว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 
สวยสวยสวยพี่ตายแล้ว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 
หมดครบเลยไหม
หมดแล้ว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 ชาร์เปอร์ก็หมดชาร์เปอร์ก็หมด
หมดแล้ว เดี๋ยวกูลงเข้ามาให้
ชุบนะ
เดี๋ยวผมคาลงมาก่อนพี่บี
เดี๋ยวพี่ไปดูฝั่งขวาให้
เฮ้ย ชุบ พี่ดูเองพี่ดูเองพี่ชุบดีกว่าพี่ชุบดีกว่า
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ได้
ผม
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
มุมผมอยู่แล้วอะ
โอ้รถกูเช็ดแม่คนลุม
หลุมข้างหน้าเราเป็นไงวะ
mark หนึ่งเล่นได้ mark หนึ่งเล่นได้ mark หนึ่งเล่นได้
แต่ยังไม่ได้เคลียร์ขวาถูกไหม
ใช่
ยังมองให้ครบก่อน
เจอแล้ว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 
ตรงไหนขอตำแหน่งหน่อย
ตรงนี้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 
โอเค
มันใช่ไหมนั่นคือมันใช่ไหม
ใช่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 
รู้เรื่องพี่กลับมาดูฝั่งซ้ายไว้ก่อนนะคนเดียวพอพวกมึงสามคนเล่นขวาเลย
เป็ดขวาสุดเลยได้ป่าวะดูอ่ะ
แม่กูขอเก็บศพก่อน
ระวังด้วยนะ
ยากูน้อย
รถ เอารถลงไปแปะหลุมตรงนี้ก่อนเข้าสองคนปะ
ขยับเข้าวงไปก่อนดิลองดูเข้าวงดูก่อนดิ
เดี๋ยวพี่ไปให้
ลองเข้าวงไปก่อนสักคนหนึ่ง
เฮ้ยอย่ารีบเราเห็นวงแล้วตรงนี้ ระวังนะมันอยู่อย่างนี้
โอเคโอเคพี่
เพิ่มอยู่คนเดียวเพิ่มพี่ค้ำหลังอยู่เข้าใจปะ
ว่าแม่งมานอนเนียนข้างหน้า
เดี๋ยวรอพร้อมวงให้วงกินก่อน
พี่ดูขวาขาดอยู่พี่ดูขวาขาดแต่พี่วิ่งตามขวาให้
พี่กินหาซ้ายดิพี่กินหาซ้ายหน่อยผมคงค้ำกลางให้พี่กินหาดูทางซ้ายหน่อยเผื่อมีที่หรือมีอะไรให้เล่นอีก
มองอยู่ หลักก็เป็นเนินนะบีเนินมาร์คสี่อ่ะเนี่ยเอารถจอดไปบังเกอร์ได้แค่นั้นอะ
แต่ถ้าเราฆ่าฝั่งนี้หมดจริงๆอ่ะเราเข้าไปชิดตรงนี้ได้ต่อนะเว้ยตรงถนนน่ะมันเป็นถนนดินเล่นได้อ่ะเป็นเนินอ่ะถ้ากูจำไม่ผิดอ่ะ
มึง ฟังกูข้อมูล
เฮ้ยขวาน็อกปะ
ฟังกู ข้อมูลไม่ต้องเยอะแต่มึงต้องเห็นมันมึงต้องอยู่ในมุมที่เห็นนะ
เข้าใจเห็นอยู่มองอยู่
แล้วพร้อมตีแล้วพร้อมตี
เข้าใจ
งั้นกูต้องขยับไปข้างหน้าว่ะถ้างี้กูขยับไปข้างหน้าดีกว่า
ผมอยู่ในวงแล้วนะตรงที่ผมอยู่อะอยู่
โอ
โอเค
ในวงแล้ว
เคเพิ่ม
ขวาเคลียร์แล้วนะเดี๋ยวกูเหยียบมาแบบใกล้มันหน่อย
จะไม่ใช่รถใช่ไหม
กูไม่ใช้
กูใช้รถเดี๋ยวพี่มองให้ก่อนบีพี่ไปเขาวงให้บีที่สุดท้าย
ครับพี่ครับพี่ ดูงูด้วยนะ
สามารถไว้นะกูมองหลังให้
เพิ่ม
กูเหลือสองคนแล้ว
เฮ้ยเดินหน้าไปได้ปะ
ไปได้กูไปเองกูไปเอง
ตามมาเป็ด
เขาตีกันอยู่เลย
ไม่กูไปเองกูไปเอง
โอเคโอเคถ้าเคลียร์แล้วบอกกูจะรถไปจอด
ใช่เขาตีกันเว้ย
อยากพี่อยาก
มา
ผมว่าต้องแจมนะ
ต้องแจมต้องแจม
ลำพูนเหลือคนเดียว ลำพูนเหลือคนเดียวลำพูนเหลือคนเดียว
มาดิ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 
ลำพูนเหลือคนเดียวต้องปิดนะเว้ย
เออต้องปิดดิ
เจอแล้วอยู่นี่อยู่นี่นี่
อยู่ขวาอยู่ขวาอยู่ขวา
ค่อยๆนะ
เนี่ย
option ได้ option ได้ option ได้
เจ็บมากเจ็บมาก
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
น่าจะตายน่าจะตาย
อุ้ย
รอเนี่ยรอ
พวกมึงฆ่ากันไปนะ
ได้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 
ได้ได้
ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
4 3 4 3
ไหลมาเล่นขวาผมหน่อยพี่กิน
ได้
ไหลมาเลย
พี่จะเอารถไปนะเพิ่ม
เออเอารถมารถมา
แล้วออกมาหน้าคนนึงขับรถดับเครื่องมา
โอเคโอเคโอเค
กูดูซ้ายอยู่นะกูดูซ้ายอยู่
พี่อยู่ขวาสุดกับเพิ่ม
เขากลับแล้ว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 
อย่าน็อกอย่าน็อกอย่าน็อก
ไม่น้องไม่น้องไม่น้องเขากลับแล้ว
มันจะชนะได้มันต้องเปิดเราน็อก
ชิดใต้เนินปะต้องชิดใต้เนินนะ
ได้เนินได้
มึงจอดล้อมันได้ปะ
ไม่ได้มันขับกลับไปแล้ว
ได้มาขี่กลับไปแล้ว
พี่อยู่นี่เพิ่ม
มันขี่กลับไปมาสองเป็ดไม่ได้จอดห้องน้ำ
โอเคพี่
ห้องน้ำไม่มีคนนะ
กูขยับรถไปพวกมึงเดือ
เดี๋ยวกูกำลังมารถอีกคันหนึ่ง
เฮ้ยกูต่อยาได้คันหนึ่งแป๊บนึงนะ
ฟังเราต้องชิดก่อนเว้ย เดี๋ยวพี่ค้ำเองเราต้องชิดก่อนพี่
ใช่
โอเคโอเคโอเคได้ ขับจากรายการ
เพิ่ม
มา
มันอยู่ไหนเพิ่มเห็นมันตรงไหนเพิ่ม
ตรงมาสามอันนี้เนินนี้ต้น
ออปชั่นใครน้อยเปล่าเก็บตรงนี้ก่อน
ออปชั่นเยอะแล้วขาดแค่เน็ตอะ
แปดกูโอเคแล้วอะ
โฟนเน็ตไปเดียวโฟนเน็ตไป
พี่เอาตัวนู้นไปผมเอาตัวนี้
ชิด ชิดชิดชิดสักที่หนึ่งชิดสักที่หนึ่ง
พี่เก็บตัวหลังดิพี่กิน
เห็นตรงนี้ป่ะเนี่ยตรงนี้มันมีเหมือนมีต้นไม้ด้วยเห็นป่ะต้องเอาตรงนั้นวะ
เดี๋ยว
อาจจะจอดแยกกันหน่อยนะอาจจะจอดแยกักันหน่อย
ไม่พี่ฟ งพี่เดี๋ยวโดนล้อมเอาให้หลังไม่มีดีกว่าชนมาร์กหนึ่งดีกว่า
จอดให้มันเป็นเส้นดิ
มันเป็นเนินน่ะเห็นปะมันเป็นเนินอย่างเงี้ย
mark หนึ่งเหรอ เออ
กูพร้อมกูติดรถอยู่
ไปไปไป
มันจะไม่โดนบ้านสองชั้นยิงฟรีเกินไปใช่ไหม
เจ็บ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 ไอ้เหี้ยเนินนั้นเจ็บ
มา
โอเคไป
เนิน mark หนึ่งอะเจ็บ
เอาไปกันสี่คันนะ
ไปไปไป
ไปตามไว้เลยแค่นั้นนะรับแรก
มา
หน้าเราอาจจะสองตัวแล้วก็บ้านตัวหนึ่ง
มันมีแค่3ตัวเดี๋ยวเรายิงวัดสู้เลย
เออใช่ใช่นั่นแหละ
เช็คขวาผมหน่อย
ลองเน่ลองเน่
มันระเบิดมาไม่น่าอยู่ถ้าอย่างเงี้ยมาอยู่อาจจะอยู่เนินต่อไปว่ะ
เฮ้ย
โอ้โหเย็ดเลอ
ไม่เป็นไรกูรออยู่
ไปตัวหนึ่ง
ได้อยู่ได้
มันจะน็อกตัวหนึ่งตัวไกลอ่ะ
ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบนะเล่นไปก่อน
โอ้ตัวเองก็ได้นะ
เจอแล้วเจอแล้ว
ทางเข้าวงให้
ฟังกูมันอยู่หลังต้นไม้เอง
มาใกล้เหรอพี่เป็ด
ใช่ใช่ใช่ปิดได้นะ
เอาไปให้
ซ้ายตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่งครบแล้วนะครบแล้วนะเฮ้ยแตะหน่อยได้ปะแตะได้นะแตะเลย
ออกซ้ายมาตัวนึง
แต่ดิเดี๋ยว กูแตะเองกูแตะเองเพิ่มเล่นไหม
โอเคโอเคโอเคดูซ้ายให้อยู่ สวยสวย
ค่อยๆค่อยๆ
ซ้ายตัวหนึ่งกับกลางครบแล้ว
ไหลขวาปื้มปื้มถ้าไหลไหลอย่างนี้ปื้ม
เพิ่ม เป็ดพี่กินไหลขวาหมดเดี๋ยวพี่เล่นซ้ายให้
ได้ขวากับปูงั้นได้ขวากับ
เดี๋ยวพี่เล่นซ้ายให้เดี๋ยวพี่เล่นซ้ายให้
ไปพี่กินไปนำเลยพี่กินนำเลย
ค่อยๆค่อยๆค่อย กินมาพี่กินมาพี่กินมาพี่กินมา
รออยู่ ได้เดี๋ยวชิดซัมโบแล้วแล้วใจเย็นนะเพิ่มรอเทพร้อมกัน โอเคพี่ติดมึงน้อง เรามองมันบ้านชั้นสองด้วย
เฮ้ยเหมือนข้างหน้าเราเลยวะ
ใช่ใช่มีข้างหน้าตัวหนึ่งเจอแล้วข้างหน้าตัวเดียว
เมื่อกี้แวบๆอ่ะ
เอาตัวหน้า
นั่นแหละ
ตามอยู่
เอามานะ
ตามอยู่
ติดมากเพิ่มติดมาก
เฮ้ยระเบิดไม้สัตว์ หลบได้หลบได้
ไปเก็บมากพี่กิน
เอาแล้ว
สวยสวยสวยเดี๋ยวเฮ้ย
ตายไปแล้วตายไปแล้วตายไปแล้วเจ็บเจ็บเจ็บตัวนั้นนึง
หน้ากูปะ
อยู่ต้นไม้มากู
เดินเลยเดินเลยพวกพี่เดินเลยพวกพี่เดินเลยพวกพี่เดินเลย
ขวาหน่อยปึ๊บ ขวามือหลังแล้ว
โอเค
แล้วตาม
เจ็บมากเจ็บมากเดี๋ยวแฟดให้
3-1เพื่อน
แฟดอยู่แฟดอยู่บีมาดิ
ไอ้มึงสองคนไม่ติดกันนะเป็ดกับเบียร์
บีมาบีมา
เปลี่ยนเราพี่พีหน่อยพี่พีมา
ใต้เนินใต้เนินใต้เนินบี
ไหว
เออ
โอเค เห็นไหมกูบอกแล้วชนมือไอ้สัตว์กูปาดเลยนี่ ไป เหี้ย
ไม่แน่ใจพี่
ได้มาสองครับ
ผมได้หนึ่ง
สองครับพี่
เฮ้ยได้มาแล้ว
บอกแล้วชนมือไอ้สัตว์